ไกอาเพื่อสุขภาพ
สวัสดีค่ะ เก๋ไกอาค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องโรคที่เกิดจากการประกอบอาชีพเกษตรกรรมกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง การใช้สารเคมีกำจัดแมลง บางคนอาจจะใช้อย่างประมาทและขาดความรู้ทำให้ผู้ได้รับสารเคมีอาจเป็นอันตรายได้ หรือผู้บริโภคที่กินผักผลไม้ที่มีการพ่นยาฆ่าแมลงไว้ยังไม่หมดฤทธิ์ยาและมีสารตกค้างได้นะคะ สอง ฝุ่นจากการทำงานการเกษตรกรรม เช่น กลุ่มชาวนาที่ได้รับฝุ่นจากการนวดข้าวหรือฝุ่นจากการไถนาทำให้เกิดปอดอักเสบ หายใจไม่สะดวกได้นะคะ สาม สิ่งแวดล้อมทางกายภาพ เช่น ฝนพายุน้ำท่วมและการเกิดไข้หวัด หรือโรคมาลาเรีย โรคผิวหนังอักเสบ โรคพยาธิปากขอ นอกจากนี้ยังมีอันตรายที่เกิดจากงูมีพิษ แมลงมีพิษกัดอีกด้วยนะคะ สี่ สัตว์เลี้ยงมีโรค ซึ่งมีโรคหลายชนิดที่สามารถติดต่อมายังคนได้ สัตว์เป็นแหล่งเชื้อโรค สัตว์ที่เป็นโรคที่มีแผลแอนแทรก ถ้าคนเลี้ยงสัมผัสก็จะเกิดแผลแอนแทรกได้นะคะพอเรารู้เรื่องโรคที่จะมีหรือแหล่งที่มาของโรคเหล่านี้แล้ว ก่อนจะใช้ยาหรือว่าก่อนที่จะไปสัมผัสสิ่งต่างๆ ถ้าเราสามารถหาอุปกรณ์ป้องกันได้ จะลดความเสี่ยงของการเป็นโรคต่างๆได้พอสมควรนะคะ เช่นถ้ามีการสัมผัสอาจจะต้องใช้ถุงมือที่มีความหนาช่วย แล้วก็มีความทนทานกับสารเคมีดังกล่าวช่วยได้นะคะ แม้กระทั่งฝุ่นหาที่กันฝุ่นอะไรเข้ามา แม้กระทั่งเป็นกลุ่มชีวภัณฑ์ ไม่ใช่ว่ามันไม่อันตรายนะคะ ก็คือว่ามันจะอันตรายน้อยกว่าสารเคมี แต่จะให้ดีที่สุดเราก็ควรจะมีถุงมือหรือว่ามีตัวปกป้องเราก่อนที่จะไปสัมผัสกับสิ่งเหล่านั้นตรงๆนะคะ
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปใหม่ของพวกเรานะคะ ขอให้ความรู้นี้มีประโยชน์กับทุกคนนะคะ
ไกอาเพื่อสุขภาพ